เอาหลบ หลบ ช่างจะถู ดูช่าง ดูช่าง ถูลูกถู เอากระดาษทรายไป ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำก่อนนะ เอาถูเข้านี้
ไอ้ด้านนี้
เออ เอาให้น้อง ให้น้อง นี่ดูช่างเขาจะถูให้ดู เอาถูให้ดูดิ เอาถู เออ นี่ดูนี่ นี่เขาถูอย่างนี้นี่ เออ ดูไว้นี่ เห็นไหม เออ ถูแล้วใส่น้ำเขาเนี่ย เอาดัดทราย ดัดทราย เอา โอเค เป็นไงช่าง ดีไหม
ไม่ดีเลย
เคไหม ฮะ เคยังลูก เออ ดัดทรายมา